เอา ระวังคิ้วหายนะเบียร์ FC บอก
โอ้ยไม่ขนาดนั้น
เรามาลุ้นดูนะคะว่าวันนี้คิวเบียร์จะเหลือ
มาแล้วครับระวังครับมาครับ
เอาเข้ากองเชียร์ทั้งหลายหลบให้ดี
อยู่หรือไม่
ทำอะไรเนี่ยทอดอะไรเนี่ย
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
ไม่บอกแล้วไฟมันแห้งเลย
ที่ทำได้
เอา
ไฟแห้ง
หรือเปล่า
โอ้ยเอาเท่านั้นเลยบ่
โอ้ยมีการกะระดับไฟ
ผักบุ้งไฟแดงบ่
เร่งคืนนี้
เร่งอีกไฟอ่ะ
ระวังครับ ผักบุ้งไฟแดงคนคิ้ว
ไปแล้วค่อยหนีกันเลย FC
มีไกลเด้อ คนคิ้วลุกเด้อ
เอาเลย FC ดูกันให้ดีเอา
สวัสดีคุณปานีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาเท่าไหนเท่าไหนเท่าไหน
ระวังครับระวังครับ
โอ้มีการกะระดับไฟนะคะ
เท่าไหนโอ้เท่านี้ค่ะกะระดับไฟอ่ะ
โอ้ยข่อยแรงข่อยย่านข่อยแลนต่ำไม่กล้อง
ใส่ปุ่มเดี๋ยวมันบึ้มเลยนะล่ะ
เบียร์เด้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ไฟฮอนไฟแห้ง
พี่นัดดี ค่อยหนีมันก่อนเลย FC
ไม่ขนาดนั้นมันไม่ถึงขนาดนั้นมันนี่ประมาณนี้เอง
ฮะ
มันมีเราได้กระทะ
หลบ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 
แทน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 
ดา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 
แทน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 พี่เพชรทำไมไปเกาะประตูงั้น
ก็ยันไป
คนยานไฟเอาเลย FC เอ้ยค่อยหลบก่อนเถอะ น่ากลัวจังเบียร์เอ้ย
นับหนึ่ง
นับสอง
นับสอง
นับสาม
สาม
โอ้ มันคือศิลปะ
ว้า
โอ้
มันไม่ใช่ผักบุ้งนี่มันเป็นผัก
ย
ทำได
สลัด้
เบียร์ทำได้ ไอ้ไปจับมือเขาหน่อยดิเขาทำได้เขา
บอ
เอาเบียร์จับ
จะเรียกหนึ่ง
ทำได้
สลัดเลยจับสลัดเลย
โอ้ย
จะเรียกหนึ่งหกหกเก้าว่า
กระทะสลัดเออสลัดสลัด
กระโดดกระดกกระทะกระดกกระทะ
ขึ้นมาขึ้นมา
กระดกกระทะเลย
กระดกกระทะ
การบังคับอะไร
กระดกกระดกกระทะ
กระดกสิกระดก
โอ้น้ำมันไหลน้ำมันไหล
กระดกกระทะ โอ้มันไม่ไหลได้ไง FC มาใส่น้ำไปเต็มถ้วยเลยจะบอกมาแล้วว่าเบาหน่อย เอามีการใส่
กระดกไม่ขึ้น กระดกไม่ขึ้น
โอ้ยตายจะได้กินดีไหมวันนี้ไอ้
แรงขึ้น
ไอ้โดนยึดตำแหน่งเอ้ย
ขึ้นครับ
โอ้โห
อ่ะเราไปดูสถานการณ์ที่ไฟหายแล้ว
น้องเบียร์ผ่านนะคะ ผ่านกระสูตรนี้
เบียร์ไฟมันดับแล้วเดี๋ยวมันผักมันได้นี่เอาใหม่
ไม่ มันพอแล้วได้แล้วเนี่ย
ได้แล้วบอก
ได้
มันยังดิบข้างในอยู่เลย
ไม่ดีพี่มันลวกเลยเด้มันบางๆเองเด้
บอก
วันนั้นพี่เพชรก็ปิดแก๊สวันนี้แหละเรียนสูตรมาหมดเลย
โอ้โหมันยังดิบอยู่
ใช่
เว้ย
เอาพี่ชิมดูก่อนเอา
ฮะ
ลองชิมดูเอา ลองชิมดู
ครับนะครับเดี๋ยวคลิปหนึ่งอีก
กรอบนอกนุ่มใน
เป็นไง
11,000
แล้วเจ้าหั่นผักเนี่ยบอก
มันจะมา
เอาก็พี่บอกให้เบียร์ทำเป็นต้นมาเลยเด้
ครับ
เบียร์ทำแบบนั้นถูกต้องแล้วเบียร์ทำแบบเป็นเหมือนผักบุ้งไหม
ครับ
แต่พี่ให้เบียร์ทำแบบนี้เนี่ย
เป็นอย่างนี้แต่ต้องผ่าต้นมันจำไว้
ใช่
ครับ
ไม่เบียร์ก็มีสูตรของเบียร์อยู่แต่พี่ให้ทำแบบนี้เบียร์ก็เลยทำแบบนี้
ไปใส่จานไม่ต้องเถียง
นั่น
กินข้าว
เรียบร้อย ได้เลย
แค่นี้แหละกินข้าว
โอ้โหภูมิใจ
โอ้
ยอด
เสร็จแล้วเหรอ
ภูมิใจเลิศตายภูมิใจ
ภูมิใจภูมิใจ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
โอ้โห
ทำได
โอ้ยไม่
ไฟลุก
้เบียร์ทำได้
ทันเลย
แบบแบบ
เอา เอาใส่ถ้วยใส่ถ้วยไหมล่ะ
เอาใส่ถ้วย
ใส่จาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเตรียมได้วันข้างหน้านี่
นะ
ที่นั่งกินไหม
ฮัลโหล
ไปที่นั่งเตรียมหมดแล้ว
สวัสดีครับ จะให้เคซี่อยู่กี่วัน
อื้อหือ
ที่นี่แล้วนะครับ
อนุญาตให้อยู่กี่วันครับผม
โอ้โหกับข้าว
ฮะ
เราเดินครับ
เราวันนี้
อ๋อ2 วัน
โอ้โหเบียร์ทำได้ทุกคนนะทุกคน
พี่นัทขอสัก 2 เดือนได้ไหม
ขอบคุณทุกคนนะที่
ขอ2 เดือนได้ไหม
ให้การรับชมนะครับสวัสดีครับ
ขอ